พื้นที่การปลูกส้มโอของจังหวัดนครนายกนะคะก็มีประมาณ สองพันสามสิบ ไร่ค่ะส่วนใหญ่เกษตรกรของจังหวัดนครนายกนะคะก็จะปลูกในพื้นที่สามอำเภอนะคะก็คืออำเภอเมืองอำเภอปากพีนะคะแล้วก็อำเภอบ้านนานะคะพันธุ์ที่ปลูกก็จะเป็นพันธุ์ทองดีนะคะพันธุ์ขาวน้ำผึ้งช่วงผลผลิตที่ส้มโอจะออกสู่ตลาดนะคะก็จะเป็นช่วงเดือนสิงหาถึงตุลาคมนะคะส่วนใหญ่เกษตรกรก็จะจำหน่ายในสวนของเกษตรกรเองนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะส่งไปยังตลาดต่างจังหวัดนะคะเช่นจังหวัดนครปฐมนะแต่ถ้าต้องการของแท้แน่นอนเนี่ยก็ต้องมาที่จังหวัดนครนายกที่เดียวนะคะเพราะว่าเราจะขายในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดนครนายกค่ะ ที่นี่ก็จะมีแปลงใหญ่ส้มโอนะคะซึ่งเราส่งเสริมให้เกษตรกรมีการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตส่งเสริมการตลาดด้วยนะคะแล้วก็รวมทั้งการบริหารจัดการให้มีอำนาจในการต่อรองนะคะนอกจากนี้เราก็ยังให้ความรู้กระบวนการผลิตส้มโอนะคะให้เกษตรกรเนี่ยผลิตตามมาตรฐาน จี เอ พี นะคะซึ่งทำให้ผลผลิตส้มโอที่ออกไปเราการันตีได้ว่าปลอดภัยต่อผู้บริโภคแน่นอนค่ะ จุดเด่นของส้มโอนครนายกนะคะก็คือเปลือกบางนะคะแล้วก็รสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะเนื้อนิ่มนะคะแล้วก็ไม่ขมนะคะรสชาติอร่อยถูกใจผู้บริโภคทีเดียวล่ะค่ะแล้วก็เนื้อแห้งด้วยนะคะสุดยอดของส้มโอต้องนครนายกนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจส้มโอของจังหวัดนครนายกนะคะสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายกสำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่งในจังหวัดเลยนะคะนอกจากนี้นะคะสามารถติดตามได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก ตลาดเกษตรกรนครนายกนะคะ
ขาวน้ำผึ้งนะคะนี่ตรง
อันนี้แก่หรือยังคะ
ก็ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถือว่ายังแก่ไม่เต็มร้อยค่ะ
อันนี้เขาดูยังไงว่าแก่ไม่แก่อะ
ก็ที่ผิวต่อมตาน้ำมันของส้มโอนี่ค่ะ มันจะดูเรียบเนียน แต่ถ้าลูกมันยังไม่แก่ก็จะดูลูกนี้ค่ะ นี่ลูกนี้มันจะสากมือมากค่ะเนี่ยนี่ค่ะ
อืม
ส้มที่สวยพร้อมทรงตลาดได้
มีใบ
มันจะมีใบมีขั้วติด
เดี๋ยวเราจะชิมขาวน้ำผึ้ง โอ้โหเนื้อฉ่ำเนื้อฉ่ำอื้อหือ อร่อย อันนี้คือเอาความคิดเดิมๆไปเลยนะเก็บส้มโอมาต้องไว้ประมาณสามวันสี่วันเพื่อให้ลืมต้นแต่เนี้ยไม่ใช่เลยคือแบบเก็บมาอร่อยเลยไม่ต้องกลัวเสียนะคะส้มโอส่งไปเนี่ยเพราะอยู่ได้หลายวันถึงคนส่งจะไม่ดีนะคะแต่ว่าส้มโอเราดีค่ะไปถึงอร่อยแน่นอนค่ะ
ถ้าท่านมานครนายกแล้วนะครับ นอกจากท่านได้กินได้ชิมได้ช็อปแล้วอีกส่วนหนึ่งที่จังหวัดนครนายกมีก็คือแปลงขยายพันธุ์ไม้ที่ใหญ่ที่สุดทั้งไม้ผลไม้ยืนต้นทั้งไม้เศรษฐกิจต่างๆนะครับ
อืม ที่เห็นนี่ก็คือมีอะไรมั่งอะคะ
ที่เห็นนี่คือตอส้มโอ
อ๋อส้มโอ
ซึ่งเพาะมาจากเมล็ด
อืม
คือตอนนี้จะเพาะได้ประมาณสักสี่เดือนถึงหกเดือนจะไปทำต้นตอเอากิ่งมันดีอย่างเช่นตระกูลส้มส้มโอมีหลายสายพันธุ์นะนะต้นพันธุ์ดีมันแข็งแรง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะปลอดโรคด้วยจะต้านทานโรคได้ดีมาก
อืม อืม วันนี้นะคะแม่นัทก็ขอขอบคุณลุงมากแล้วก็ขอบคุณหัวหน้าค่ะแล้วขอบคุณพี่ถันธนานะคะวันนี้แม่นัทมีความสุขมากแล้วก็ได้กินส้มโออร่อยมากแล้วก็ได้พันเก้าไม้กลับบ้านเยอะเลยค่ะและคลิปนี้แม่นัทลาไปก่อนนะคะอย่าลืมมานครนายกมาชิมผลไม้กันนะคะแล้วก็มาเที่ยวตามที่แม่นัทพามาได้เลยค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้มาท่องเที่ยวแหล่งธรรมชาติของเรานะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่พัฒนาจากสวนต่างๆเนี่ยที่เป็นสวนผลไม้ต่างๆเนี่ยในการให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้มาชมวิธีการปลูกการบำรุงรักษาในรูปแบบต่างๆเนี่ยก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านไม่ต้องกลัวโควิดนะครับจังหวัดของเราขณะนี้สถานการณ์โควิดของเราเนี่ยค่อนข้างจะสงบนะมีผู้ติดเชื้อต่ำมากนะครับเป็นแค่หลักสิบนะครับเพราะฉะนั้นเรียนเชิญเราดูแลท่านเหมือนคนในครอบครัวนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญมาได้ทุกวันนะครับทุกเวลาคนนครนายกพร้อมให้การต้อนรับและพร้อมให้บริการสินค้าที่มีคุณภาพกับทุกๆท่านครับ